ช่วงนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นะอยู่กับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยรกไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้เฮียมีคำถามนิดนึงคืออยากจะแตกลายแล้ว แต่คือก่อนที่จะไปแตกลายเนี่ยเฮียอยากให้ทุกคนช่วยโหวตหน่อยตัวนี้นะครับผม เฮียทำออกมาคือมีอยู่หลายตัวแล้วล่ะ แต่คือว่าตัวนี้มันเป็น เวอร์ชั่นของ ไอตัว HWS ซึ่งไม่มีเนี่ย option ตรงเนี้ยเฮียทำทั้ง นู RG High Nu แต่คือว่ามันเป็น MG ตัวเนี้ยเฮียกำลังจะทำสีบอกหน่อยว่า อยากให้เฮียทำสีอะไร แล้วก็ตัวนี้ครับ Exia มีอยู่แล้วที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่ซึ่งรอไฟก็ช่วยบอกหน่อยว่า อยากให้เฮียทำสีอะไรนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้อยากให้ทำสีอะไร จะทำสีให้หมดเลย แล้วก็เมกะไซส์ตัวนี้อยากให้ทำสีอะไรนะครับ ก็ เนี่ยดูดิ อะไรมันรกซะจริงเชียวนะฮะ แต่ topic ของวันนี้ดีกว่า มานี่ดีกว่าครับผม วันก่อนเนี่ย นะวันก่อนเนี่ยไปเมกะพลาซ่ามาซึ่งไปดูของมาเฮียได้อันนี้มา วันพีช วันพีชซึ่ง เฮียอยากจะแตกลายเว้ยทุกคน คืออยากจะไปวันพีชซึ่งการ์ตูนยังไม่ให้ท่านดูไม่เคยอ่านไม่รู้เรื่อง แต่คือว่ามันมีความเป็นอมตะนิดนึงนะครับผม แต่ก็ อยาก ถ้าเกิดบอกว่าจะให้ไปดูเนี่ยคือแบบ คงไม่ไหวได้ดู แต่คือว่าต้องหาโอกาสไปดูแล้วกัน เพราะว่าตอนมันเยอะ แต่เฮียไปได้กล่องนี้มา ไม่รู้ว่ามันจะเรียกเพื่อนหรือเปล่านะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะ การเรียกพวกไม่ว่าเป็นโมเดลหรือ ของสะสมหรือกันดั้มเนี่ยบอกได้เลยนะครับ ไม่เหมือนโควิดนะครับ ร้ายแรงกว่า ไม่มีวัคซีนนะมึงนะ <laughs> เรียกพวกเนี่ยไม่มีวัคซีนให้หายอ่ะเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร แต่เขาบอกว่ามันมีแบบแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วเฮียกล่องเนี้ยมันประมาณ1,000 กว่าบาทนะ แต่คือว่า อยากที่จะเก็บเริ่มต้นโดยการเก็บสะสมเรือวันพีซก่อน ผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกพวกหรือเปล่า มันจะเรียกตัวอื่นมาหรือเปล่านะครับ ก็อยากลองดีกว่า เพราะว่าดูแล้วมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะฮะเนี่ยกล่องมันเป็นประมาณนี้ ตัวนี้มัน ตัวเขาเรียกว่าอะไรซันนี่ ผมอ่านชื่อ ไม่ออกคืออ่านไปเดี๋ยว อ่านผิดนี่ตัวนี้นะซันนี่เนี่ย นะโทแซนซันนี่อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเฮียจะมีโปรเจกต์ไปทำตู้ปลาใบใหญ่แล้วก็อันเนี้ยไปใส่ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับแบบว่าโงเห้งหรือว่าเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย นี่เนี่ยดูดิมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะแต่อันเนี้ยมันเป็นใหญ่ นะนี่เรือเนี่ยนี่ประมาณนี้เลย น่ารักดีเหมือนกันก็เลยลองซื้อลองจัดมาดูนะครับนี่ใบพัดเอ้ยอะไรนะใบเรือ ใบเรือมันมี2อันแบบนี้ นะอันนี้ราคาประมาณ1,000 กว่าบาทนี่ใต้ท้องเรือ นะรายละเอียดมันนะ นี่ บันไดก็ทำออกมาดีเหมือนกันนะ คือ มันแยกสีออกมาได้ดีอ่ะแล้วก็เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยมีสติกเกอร์ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเอ้ยโอ้โห ดูดิ ประกอบแล้วจะเป็นอย่างนี้มันมีฐานมีเบสมีอะไรมาให้ด้วยนะ ถ้าเกิดจะไม่ผิดคือเฮียยังไม่ได้ศึกษานะครับเหมือนกับเรือเนี่ยมันมีหลายแบบมันมีเป็นของคือมันมีการเปลี่ยนเรือเปลี่ยนรูปแบบคือเอาจริงๆคือมันก็เหมือนกับอะไรประมาณนี้นะฮะวิธีการประกอบซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่ๆเลยนะฮะแต่ถามว่าอันนี้เรายังพอรู้จักตอนที่เฮียเล่นกันดั้มใหม่ๆคือแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ยตัวละครวันพีซอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ก็เลยอยากมาถามทุกคนว่า ถ้าเกิดเข้ามาในวงการนี้แล้วเนี่ยมันจะตายไหมเนี่ยมัน จะไหวไหมเนี่ยนะฮะเนี่ยรายละเอียดดีเหมือนกันนะทุกคนนะฮะก็บอกได้เลยว่ามาถามทุกคนดูว่าถ้าเกิด รายละเอียดงานพวกนี้ มันมีอะไรบ้างแล้ว มันจะต้องเจ็บตัวมากแค่ไหนมันจะเรียกพวกมากแค่ไหนเฮียก็ไม่รู้หรอกนะฮะ ก็มาลองถามทุกคนดูก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะฮะของวันพีซของเฮียนะฮะก็เป็นเรือลำใหญ่เหมือนกันแต่คือมันอาจจะมีใหญ่กว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะมันมีกล่องเล็กๆเหมือนกันที่มันเป็นเรือเนี่ยก็เห็นแล้วก็อยากได้แต่ปรากฏว่าไหนๆเนี่ยมาลองเราก็ลองตัวนี้แล้วกันนะฮะก็ไม่มีอะไรมากมาถามทุกคนดูก่อนว่าฝากดูแล้วกันว่าตัวโน้นนูจะทำสีแบบไหนเอ็กเซียทำสีอะไร นะฮะ แล้วก็อันนี้นะฮะ มันจะเรียกพวกหรือเปล่ามันจะยิ่งโควิดหรือเปล่านะถ้ายิ่งกว่าโควิดบอกได้เลยมันไม่มีวัคซีนเหมือนโควิดนะเพราะมันเรียกพวกนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะว่า มันมีเรือตัวไหนที่แนะนำก็คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะนะอันนี้เลยมาเอามาดูว่าเฮียจะโดนไปแค่ไหนแต่คือประกอบไปแล้วก็น่าจะเพราะว่าถ้าเกิดลองคิดดูนะมีเรืออยู่ในตู้วางแบบหลายๆตัวแล้วก็มีตัวละครนิดๆหน่อยๆก็น่าจะดีนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างกับกันดั้มอะไรไงแต่ถ้าเกิดยิ่งไปดูการ์ตูนหรือดูอนิเมะเฮียว่าน่าจะอินเหมือนพี่จอมขวัญแน่เลยนะ เดี๋ยวเผื่อไปดูแล้วกันอ่ะโอเควันนี้ไม่มีอะไรมากก็ไม่ได้มารีวิวอะไรก็ ลองดูประมาณนี้ถ้าเกิดมันโอเคก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่เฮียคิดว่าไม่น่าจะพลาดแล้วแต่คือว่าค่อยว่ากันใหม่อีกทีไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมวิ่ง MG น้องนกแก้วออนพรุ่งนี้ครับวันเสาร์ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า